สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พามาดู ต้นกล้าที่บ้านไร่วังพยอมได้หยอดไว้นะคะ นี่คือต้นแตงล้านนะคะ มีพวกแมลงเต่ามากินใบอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะงานนี้ หยอดไว้10กว่าหลุม เหลือเพียง5หลุมเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ต้นอ่อนของถั่วฝักยาวนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้หยอดไว้ ที่ครั้งนี้หยอดแค่10หลุมเองนะคะ นี่ค่ะ ครั้งแรกหยอดไว้ไม่ขึ้นนะคะ นี้หยอดไว้ขึ้นแล้วค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้นกล้ามะเขือนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นมะเขือยาวของคุณต้อม ช่องต้อมรักการปลูกหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นมะเขือคางกบ ต้องรอลุ้นในตอนต่อไปนะคะ แต่ใบของเขาไม่สวยเลยนะคะ มีแมลงรบกวนเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มะนาวของบ้านไร่วังพยอมก็เริ่มออกดอกใหม่อีกครั้งนะคะ หลังที่ตัดแต่งกิ่งไปคิดว่าไม่ติดซะแล้วนะคะ โรคเพลี้ยโรคแมลงลงเยอะมากเลยในหน้าแล้งกระทบหนาวแบบนี้นะคะ แม้แต่ยอดไม่สวยแต่เริ่มติดดอกแล้วนะคะ ในที่สุดบวบของบ้านไร่วังพยอมก็ มีลูกได้กินแล้วนะคะ อันนี้ลูกใหญ่ว่าจะเอาไว้เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ แล้วก็มามีตรงนี้นะคะ แต่ก็มีเจ้าของด้วยนะคะ ก็เป็นผักโขมหิน ขอโทษค่ะ ผักโขมจีนนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เอามาปลูกเอาไว้นะคะ ตรงนี้ผักเป็ดญี่ปุ่นที่บ้านไร่วังพยอมได้ปักชำใหม่ ใบเขาเริ่มสวยขึ้นแล้วนะคะ พามาชมพริกหยวกหรือพริกหนุ่มที่หลายๆคนเรียกนะคะ ตอนนี้ก็ติดเมล็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอได้รับประทานแล้วนะคะ ตอนนี้ ติดเม็ดดกพอสมควรนะคะ ถึงใบเขาจะไม่สวย เพราะตอนนี้โรคแมลงเยอะมากนะคะ เพราะว่าอยู่ในป่าของกฐินนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมสวนผักเล็กๆนะคะ จากอากาศที่หนาวแล้วก็ลมพัดแรงมากๆทำให้ พืชผักนี้เสียหายมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ